สวัสดีครับมาเช็คดวงรายวันผ่านพลังงานไพ่ยิปซีประจำวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองห้าหกเจ็ด ซึ่งจะตรงกับวันแรมเก้าค่ำเดือน สิบสอง ปีมะโรงนะครับงูใหญ่ชนสาเทวดาผู้ชาย นะครับวันนี้นะครับ นับได้ว่าเป็นวันอาทิตย์นะครับซึ่งสร้างขึ้นจากราชสีห์หกตนบดป่นเป็นผงธุลีห่อด้วยผ้าแพรสีแดงนะครับผมอันนี้นะครับเขาเรียกว่าเป็นราชาแห่งจักรวาลนะครับ มีลักษณะเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นคนถือตัวนะครับเป็นคนที่นะฮะหยิ่งในศักดิ์ศรีนะครับต้องเป็นผู้นำนะฮะก่อนที่จะไปรับฟังดวงรายวันของคนที่เกิดทั้งเจ็ดวันคนที่ชมทาง TikTok และทุกๆแพลตฟอร์มนะครับช่วยกด save กดหัวใจกดไลค์กดแชร์คลิปนี้เพื่อเป็นสะพานบุญและเป็นธรรมทานคอมเมนต์เพื่อรับพลังงานบวกๆจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ อ่าและครูบาอาจารย์ใคร ที่ได้รับพลังงานไพ่ที่ดีให้คอมเมนต์ว่าน้อมรับพลังงานแต่ถ้าใครที่ได้รับพลังงานไพ่ที่ไม่ดีให้คอมเมนต์ว่าขอเคลียร์พลังงานนะครับ นะดูดวงส่วนตัวมีค่าเปิดดวงอยู่ที่ห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับใครสนใจคนที่ชมทาง TikTok นะครับ นะและทุกๆแพลตฟอร์มสามารถโอนเงินจองคิวไว้ที่ inbox ของแต่ละแพลตฟอร์มเอาไว้ได้เลยนะครับห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทครับผมนะ ทีนี้นะสีนำโชคนะเสริมดวงเสริมโชคลาภของวันนี้นะครับก็จะเป็นสีส้มและเป็นสีคู่มิตรด้วยนะครับ สีที่ให้การอุปถัมภ์นะครับในเรื่องของความรักก็จะเป็นสีเขียวสีที่ดึงดูดในเรื่องของนะฮะเสน่ห์แล้วก็การงานโดยเฉพาะนะฮะในเรื่องของการทำงานก็จะเป็นสีชมพูนะครับสีที่ห้ามใช้จะเป็นสีฟ้านะครับเลขนำโชควันนี้ได้แก่เลขหนึ่งเลขห้าเลขสี่เลขเก้าเลขแปดและเลข เจ็ดนะครับผมต้องบอกก่อนนะครับว่าคลิปนี้นะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับเพราะฉะนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนะฮะอ่ะสาธุพุทธังเปิดธรรมังเปิดสังฆังเปิดนะครับ อ่าตั้งจิตอธิษฐานมานะครับใครที่เกิดวันอะไรก็แล้วแต่นะครับอ่ากดไลค์กดหัวใจกดแชร์และชมจนจบนะครับขอครูบาอาจารย์จงช่วยเคลียร์พลังงานให้ดวงคุณดีขึ้นดีขึ้นนะครับนะท่านที่เกิดในวันอาทิตย์ครับ ได้ไพ่นะฮะเก้าไม้เท้าวันนี้กิจการงานของคุณนั้นนะครับมีอุปสรรคเยอะแยะมากมายเพราะฉะนั้นวันนี้ต้องวางแผนดีๆอย่าเก็บงานเอาไว้คนเดียวเพราะว่ามันจะเหนื่อยนะครับการเงินก็เช่นกันวันนี้นะฮะรายจ่ายเยอะทีเดียวต้องวางแผนดีๆนะครับถ้าไม่งั้นเหนื่อยแน่นะครับสุขภาพระวังเรื่องของความเครียดหรือว่าโรคจากการทำงานหนักนะครับความรักคนโสดวันนี้ยังไม่สมหวังนะใครที่ ยังไม่มีแฟนก็ยังโสดต่อไปคนที่มีคู่นะครับวันนี้คุณมักจะแบกรับปัญหาอะไรในครอบครัวไว้เยอะต้องใจเย็นๆนะครับวันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ขอกับ องค์พระพิฆเนศนะครับปางประทานพรและไหว้พระปางถวายเนตรนะครับ ทำบุญน้ำฉันน้ำใช้นะครับก็จะเสริมดวงเสริมบารมีได้นะครับ ท่านที่เกิดในวันจันทร์นะครับ ได้ไพ่ The Empress วันนี้กิจการงานของคุณนั้นนะครับ จะมีผู้ใหญ่คอยอุปถัมภ์และช่วยเหลือบางทีนะครับวันนี้คุณอาจจะแบบ อยากจะประสบความสำเร็จต้องไปคุยกับผู้หลักผู้ใหญ่งานดีครับการเงินก็เช่นกันวันนี้จะมีโอกาสนะครับได้รับโชคลาภหรือว่าได้ออเดอร์ใหญ่ๆการเงินก้อนๆมาจากผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิงนะครับสุขภาพนะครับวันนี้แข็งแรงนะแต่ระวังเรื่องของนะครับโรคภายในท้องบ้างนะครับความรักคนโสดนะครับในช่วงนี้นะ คุณจะมีคนรักอยู่รอบตัวคุณเลยแต่เหมือนใจคุณมันเหงามันว้าเหวนะครับคนที่มีคู่นะครับวันนี้ความรักนั้นคุณมักจะนะครับมองไม่เห็นความรักที่อยู่ใกล้ตัวนะครับเพราะฉะนั้นแล้วต้องหันกลับมาดูแลเอาใจใส่กันบ้างวันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ขอกับนะองค์พระแม่ลักษมีและนะไหว้พระปางห้ามญาตินะครับอ่าอย่าลืมทำบุญเกี่ยวกับสังฆทานมีน้ำมีนมก็จะยิ่งดีนะครับผมเป็นการดึงดูดการเงินให้ดีขึ้นท่านที่เกิดในวัน อังคารครับ ได้ไพ่ King of Cup วันนี้กิจการงานของคุณนั้นนะครับจะได้รับการดูแลนะครับจากผู้หลักผู้ใหญ่วันนี้งานดีมากครับนะอาจจะได้รับโอกาสที่ดีนะครับการเงินก็เช่นกันนะครับวันนี้นะนะคนที่ติดขัดปัญหาการเงินก็จะได้รับการช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่ สุขภาพนะครับวันนี้ค่อนข้างจะดีนะครับบำรุงร่างกายออกกำลังกายกันด้วยครับความรักคนโสดนะครับในช่วงนี้คุณจะได้เจอคู่ที่ถูกอกถูกใจแฮปปี้มีความสุขคนที่มีคู่นะครับวันนี้ความรักคุณเป็นคนที่อบอุ่นนะครับทำให้ครอบครัวนั้น มีความสุขวันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ไหว้พระปางไสยญาติแล้วก็ทำบุญสังฆทานอันมีน้ำฉันน้ำใช้นมน้ำด้วยก็จะดีนะครับท่านที่เกิดในวัน พุธกลางวันและกลางคืนนะครับ ได้ไพ่โอ้โหนะฮะ อ่า The Hermit วันนี้กิจการงานของคุณนะฮะอ่าโดยภาพรวมแล้วมีโอกาสที่จะได้ปรับยศปรับตำแหน่งหรือจะมีการเดินทางไกลสำหรับคนที่ติดต่อต่างประเทศก็มีโอกาสได้นะครับการเงินก็เช่นกันนะครับวันนี้มักจะได้โชคลาภแบบฟลุกๆนะครับนะจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์และสิ่งที่คุณบูชาอยู่สุขภาพนะครับวันนี้ให้ ระวังในเรื่องของความหวาดระแวงความคิดเยอะตัวคุณเองจริงๆไม่มีอะไรนะครับความรักคนโสดนะครับวันนี้คุณยังชอบอยู่สันโดษนะครับยังไม่ค่อยอยากมีใครเข้ามานะคนที่มีคู่นะครับช่วงนี้คุณอาจจะอยากปลีกวิเวกนะครับหรืออยู่คนเดียวสักพักเพื่อให้ใจของคุณนั้นสบายขึ้นนะครับวันนี้ขอพรขอโชคลาภอย่าลืมสวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธินะครับถวายสังฆทานอันมีหลอดไฟแล้วก็พุธกลางวันให้ไหว้พระปางอุ้มบาตรพุธกลางคืนให้ไหว้พระปางป่าเรไรนะครับท่านที่เกิดในวัน พฤหัสบดี ได้ไพ่นะครับ โอ้โหนะสองเหรียญวันนี้กิจการงานของคุณนั้นนะครับโดยภาพรวมแล้วนะฮะ มักจะเป็นงานที่นะครับทำไม่ไม่ค่อยจบนะครับทำไปทำมาหมุนไปหมุนมาอยู่อย่างนั้นนะครับการเงินก็เช่นกันวันนี้นะฮะมีเงินเข้าแต่ไม่มีเงินเก็บนะครับต้อง ดูแลเรื่องรายได้กันให้ดีๆนะครับสุขภาพนะครับวันนี้ดูเหนื่อยหน่อยนะกับปัญหานะครับโรคภูมิแพ้นะครับนะหรือโรคเก่าๆที่วนกลับมาความรักคนโสดนะครับให้ ระวังเรื่องของความรักเก่าๆจะหวนกลับมานะครับคนที่มีคู่นะครับวันนี้ปัญหาความรักคุณก็มักจะเป็นคนที่คิดอะไรวนไปเวียนมาทำให้ความรักมันไม่ค่อยมีความสุขต้องปรับใจเข้าหากันครับวันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ขอกับนะครับอองค์พระปางสมาธิสวดมนต์ไหว้พระอย่าลืมไปทำบุญเขาเรียกว่าถวายค่าน้ำค่าไฟวัดกันด้วยนะครับท่านที่เกิดในวันศุกร์ครับ ได้ไพ่นะครับห้าถ้วยวันนี้กิจการงานของคุณนั้นมักจะเต็มไปด้วยความกลัวความเครียดนะครับกลัวมันจะผิดพลาดเนาะนะครับวันนี้จริงๆแล้วดีนะครับการงานนะการเงินก็เช่นกันนะครับวันนี้นะอย่าเพิ่งไปคิดอะไรเยอะนะครับถ้ายังไม่อยากลงทุนก็อย่าเพิ่งลงนะครับดูลาดเลาไปก่อน สุขภาพนะครับวันนี้ให้ระวังเครียดลงกระเพาะนะครับผมความรักคนโสดนะฮะให้ดูแลในเรื่องของความรักปัจจุบันที่ดีๆส่วนความรักในอดีตที่มันพังไปแล้วก็อย่าไปคิดถึงมันคนที่มีคู่ครับวันนี้ปัญหาความรักคุณมักจะเก็บเรื่องเก่าๆมาคิดทำให้ครอบครัวนั้น ทะเลาะกันได้ตอนนี้ต้องระวังนะครับวันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ไหว้พระปางรำพึงถวายหนังสือธรรมะซีดีธรรมะเป็นสังฆทานก็จะดีนะครับท่านที่เกิดในวัน เสาร์ครับ ได้ไพ่สองไม้เท้านะฮะวันนี้กิจการงานของคุณนั้นนะดูค่อนข้างจะ ดีขึ้นนะครับนะมีงานต่อยอดมีการวางแผนไว้ดีในเรื่องของงานนะครับนะมีโอกาสปรับเปลี่ยนในทางที่ดีครับการเงินก็เช่นกันนะครับวันนี้ถือว่านะฮะ เงินนั้นนะครับพอจะมีเข้ามาอยู่เรื่อยๆนะครับนะต้องมีการวางแผนหน่อย สุขภาพนะครับระวังเรื่องของภูมิแพ้ออกกำลังกายกันด้วยความรักคนโสดนะครับวันนี้จะได้เจอคู่ที่ถูกอกถูกใจนะครับคนที่มีคู่นะครับวันนี้มีการวางแผนในเรื่องของความรักเป็นไปได้ด้วยดีนะครับวันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ไหว้กับองค์ พระปางนาคปรกนะครับไปถวายน้ำชั้นน้ำใช้ดูแลหิ้งพระให้ดีๆนะครับนะวันนี้ขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับใครกดไลค์กดแชร์กดแชร์ขอให้มีความสุขร่ำรวยร่ำรวยทุกท่านนะครับสวัสดีครับ